VS Technology หรือเรียกสั้นๆว่า VST บริษัทสัญชาติญี่ปุ่นผู้ผลิต MachineVision Lens และ MachineVision Lighting อันดับต้นๆของโลก ผู้พัฒนา Optical Lens Optical Component และ Lighting System VST นั้นมีความเชี่ยวชาญในด้าน MachineVision Lens และ MachineVision Lighting ที่มีความสดใหม่อยู่เสมอ มี Products ออกใหม่ในทุกๆปี และพร้อมที่จะช่วยให้คุณแก้ปัญหาต่างๆ ในงาน MachineVision ได้เสมอ เพราะ VST มีเลนส์และ Lighting มากมายให้คุณเลือกสรรเพื่อให้เหมาะสมกับงานของคุณมากที่สุด พร้อมมีบริการแนะนำและ test งานให้ฟรี มาพบกับ VST ได้ในงาน Mini Exhibition Smart Factory ภาคเหนือ สนใจลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย สแกน QR Code ลงทะเบียน หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง แล้วพบกันวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ณ โรงแรม Moosehotel ไฮเวย์ ChiangMai